ทยานี่แม่นสิตัดไม้คำปั๊มไม้ยู่สู้ขึ้นกับว่าเถิงดอก อันผู้ขาผู้เอานี่โอ้ยมาคือกันกับบักหอยโข่งแท้เนาะพี่น้อง
คือบังไหนพอ
บักหอยโข่งเอานาลงทางดินอ้วนเอ้ยมาแต่เอาซ่อนแท้ขาบ่มีเทิงซ้ำบ่ปากช้างโอ้มาเนี่ยตัวเจ้าของเอาปากถุยดินไปโอ้ยเทิงไห้
เออให้บ้างเลยบักหอยคง
เวลาฝนตกมาบักหอยมันไห้อ่ะ
เออให้บ้างเลยพ่อ
เหลือใจดี น้ำตาทุกไม่ท่วม อ่อนส่วนเด้อเพิ่นว่าแนวบักหอยไข่ไงตันอันทา พวกพี่น้องชาวประชา ฟังอยู่บ้าน เหลือตุนหอยบ่ ปวดหายามาซอยแก้บัดค่าแท้ตั้งแต่ไง นี่ละเนาะเพิ่นว่า อันลูกไผ่ผู้ใดแต่งแปลงปัน มาบ่มีวันกลมเกี่ยวสิควางงามกันใด คิดขึ้นมา
อดเอาพ่ออดเอาเท่าไม่แห้งก็ละ
เทิงไห้เทิงหัวผู้เฒ่าลงนางพ่ออยากให้มาเหลือใจ ลูกไผ่ ลา อาศัยเพิงแต่น้ำโอ้ยมันมาผิดงานแล้วตัวนี้
เจ้าน้อยก็เป็นยากเจ้าน้อยก็เป็น
เอาซ้ำนี่ก็เอาเนาะ
เอาต่อเอาต่อเลยพ่อโอ้
ยากกิน
โอ้ยยากินปิง
กำลัง
ยากกิน
ดึงกับว่าขาดว่าปิงปลาลดพนว่าปัดผลสุดท้ายใจขาดแล้วว่าท่านผู้ใดหามกับว่าขึ้น
เออ
เอาต่อด้วยว่าหัน
ก็แม่นอีเขียว
อยากฟังด้วยว่าหันไหม
อีเขียวมาหามเลยจะขึ้นนะ
อยากฟังด้วยว่าหันอ่ะ
ต่อไปก็มีคือว่าบักหอยนี่มันหำให้เพราะว่ามันสิได้ให้นี่
อืม
นอนน้ำกันจังสิเอาปากจำกัน
เออ
บัดยามมีลูกกันนะจังสิออกกล้องไหนมีคนบ่มีหู มันคือ
ออกข้างปากหักออกเอา
โอ้ยอย่าว่าไปตัวหลายอ้วนเลยมันคือยากเอาปากจำกันแห่งมีลูกแต่ว่ามีแล้วแล้วโอ้ยคุณอังหลาย
เออ
อันนี้พ่อสมควรนะครับพ่อสมควรพี่ชาวนา
พ่อ ครับอันนี้ก็ควันอันเป็นนิทานกล่อมดอกเนาะต่อไปก็คือนั่งมัจฉาจะมีทีมาเมื่อ
พอ
ตัวครับ
ที่พอเคยได้ยินเสียงหอยปะ
เอา มันก็สิมีแล้วมันแก่ปากอยู่ให้
เสียงหอยดังสิตัวพอ เสียงหอยมันดังสิตัว
ว่า
ดังจอม
โอ้ยประวัติจังสันเนาะ
เอาเขาเรียกลงน้ำไหม
โอ้ย ไปได้ยินแต่เสียงขี้เกียจล่ะ
สายการบ้านเลย พี่เจ้า
ตอนมันนอนน้ำกัน
เออมันดังเลยพอ
มันว่า
เฮ้ยโอ้แต่ไม่
มัน
โอ
แห้ง
หัว้จักแล้วมัน
พ่อวิรเทพให้
เอาตัดไม่เอากันออกไปไปสิเว่าว่าเศร้าเด้ตั้งแต่
โอ้ ครับครับครับ พ่อวิรเทพขอบคุณมากนะครับผม
นี่ละเพิ่นว่าปากนี่มีให้เว้าเนาะแต่ปากบ่มีปากมันก็ห้องคันห้องมวนเสียงดังนี่ปัดโอ้
อืม
คือหอดความเก่าความหลัง คือหอดตั้งแต่ผู้สาวตักน้ำให้อาบอยู่น้ำสาง
พ่อวิรเทพให้เด็กๆคนละ 300 โอนแล้ว
โอ้ยตั้งแต่สมัยไปล่ำ
แซงพุ่นแม่ โอ้ยเย็นแห้ง
เย็นไม่แห้งไร
สบู่บ่มีโอ้ยเกือบก็บ่ได้ใส่สำเร็จน่ะ
เอามาคือแดนเซอร์ผมสิวะหน้าบ่อาบไหม
โอ้ยบ่อาบกระซังมันเป็นจังซี่